เป็นห่วงเพราะว่าได้ข่าวว่า แน็กไลฟ์ถึงสว่างเลยเหรอ นอนบ้างเปล่าไม่รู้ เหมือนกับว่า เรารู้จักเพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่แน็กทำงานกับปู ก็ต้องติดต่อผ่านงานปูอยู่แล้ว
อา เราก็เลยคุยกับเยอะกว่า
อืมปูก็เคยทำงานด้วยกันกับเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันมันไม่มีใครเข้าข้างฝั่งไหนมากกว่ากัน ก็ต้องรอฟังน้องว่าน้อง แน็กแน็กพร้อมที่จะพูดเมื่อไหร่มากกว่า เพราะว่าคนคนนี้มันรับรองเลยว่า จิตใจเขาอะไม่เป็นคนจิตใจดีอะแล้วกล้าการันตีว่าแน็กไม่ไม่ได้เป็นคนที่คิดร้ายกับใคร แต่เขามีโลกของเขาอะโอ้โห มดดำกับเขาคือทะเลาะกันมาหนักกว่านี้เยอะแล้วค่ะ อย่างเช่นวันหนึ่งคือแบบโอ้โหดาราประเทศจีนเอาเงินมาเพื่อที่เอาไอ้แน็กเล่นหนังแบบว่าเอาเงินมาอยู่นะอีแน็ก เงินเป็นสิบสิบละแล้วย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วด้วยนะเงินเป็นสิบสิบละผมไม่ไปครับเอาอีนี่แล้วกูคุยมาตั้งนานมึงไม่ไปเหรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เขามีอะไรที่ ที่
เข้าไม่ถึงใช่ไหม ไม่เข้าใจ
เขาเป็นตัวเขาเอง
เป็นตัวของเขาเอง
ยิ่งกว่าเข้าไม่ถึงอีก
น้องชาย
ฮะ
เรื่องแน็กน้องชายเรา
อ๋อน้องแน็ก
ใช่
มันไม่ได้ติดต่อแน็กเลย
นั่นแหละ
มันไม่ มันติดต่อแน็กมาแบบว่าโอ้โหสี่ห้าเดือนแล้วมั้งคะไปติดต่อแน็กไม่ได้เลยตอนแรก ตอนแรกเขาบอกว่าเออ แน็ก ไม่ไม่ได้รับอ๋อพยายามติดต่อไปเพราะมีลูกค้าติดต่อรีวิวมาอะไรเงี้ย ติดต่อมาแล้วพยายามติดต่อแน็กหลายเดือนมากแต่ถ้าสมมติคุยเรื่องอื่นอ่ะตอบแต่สมมติคุยเรื่องงานเขาจะไม่ตอบอืม
เป็นแอบเป็นห่วงไหม
เป็นห่วงตลอดกันอยู่แล้วแหมคนเคยเจอกันตั้งแต่เด็กๆอะเนาะแล้วก็แบบว่าถ้าสมมติไม่ได้เจอกันมาว่าไม่ได้เจอกันเกือบครึ่งปีแล้วมั้ง ไม่ได้เจอเลยอะนะแล้วก็
แล้ว
ไม่ได้คุยโทรศัพท์กันเลยเกือบครึ่งปีแล้ว
แล้วยิ่งข่าวที่ออกมามัน sensitive มากเลยพี่มดดำพยายามจะคุยกับเขา
กับครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
ติดต่อเขาไม่ได้ มั่มติดต่อเขาไม่ได้ที่คุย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 นั่นคือคุยกับพี่ปูถูกต้องแบบก็ได้รู้ก็รู้เรื่องราวจากพี่ปูนั่นแหละว่าเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างที่แน็กพูดในไลฟ์วันนั้นบอกว่ายังไม่ได้คุยกับพี่มดเลยใช่ไหม
อ่า
ใช่แต่มาคุยกับพี่ปูจริง
คือเรามองเรื่องนี้ยังไงคะในฐานะก็สนิทกับแน็กเหมือนกันปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างพี่น้อง
มันเป็น ว่าใช่เป็นเรื่องครอบครัวบางทีเราก็ไม่ไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้อยู่แล้วถูกต้องไหมคะเพราะว่าเป็นเรื่องของแต่เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงเพราะว่าได้ข่าวว่า แน็กไลฟ์ถึงสว่างเลยเหรอใช่ป่ะเห็นก็บอกว่าไลฟ์ถึงสว่างเลยอะไรเงี้ยนอนบ้างเปล่าไม่รู้
แต่การทำหน้าที่พิธีกรของพี่มดลำบากใจบ้างไหมคะที่ต้องรายงานข่าวทุกทุกทุกมุมเลยอะไรอย่างเงี้ย
คนใกล้ชิดคนสนิท ทั้งนั้นเลย
ก็ บางทีมันก็ ให้ทำไงอ่ะไม่ให้อ่านก็ไม่ได้อ่ะเนาะ
อ่าฮะ งานเรา
อืม
แต่ก็จริงๆถ้าตัวมัมเองพูดจริง เราต้องรอฟังแน็กพูดบ้างหรือเปล่าเพราะว่าณตอนเนี้ยเราฟังทางพี่ปูถูกต้องไหมแ
อ่า
อืม
ต่ทางแน็กจริงๆแล้วว่า
เป็นยังไง
เขายังไม่ได้พูดเลยเลยถูกต้องป่ะแม้กระทั่งเขาโดนข่าวมาเยอะมาว่าตัวน้องเองเป็นคนที่เสพข่าวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็รอน้องพูดดีกว่าไหมจะดีที่สุด
การ
ตอนตอนที่มดดำสอบถามทางปูอะค่ะแล้วเรามารายงานข่าวเลยมี feedback จากทางแน็กกลับมาบ้างไหมว่าแบบ
ไม่มีเลย
นำเสนอ
ก็คือพยายามผู้นำโทรไปหาด้วยซ้ำไปยังยังยังว่าไลน์ไลน์ไปยังไม่อ่านเลยอ่ะ
อืม การที่แน็กเงียบขนาดนี้มัน
อืม ไม่รู้
ผิดปกติไหมครับพี่มดกลัว
อ๋อไม่ปกไม่ผิดปกติค่ะ
คือเป็นอย่างนี้
อยู่แล้ว
คือปกติอ่านแต่ไม่ไม่ตอบหรือว่าไม่
<laughs> ชี้อย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ปปกติ
อ่านเลย ไม่อ่าน
ปกติบทเขาจะโผล่เข้ามาเขาก็จะโผล่มาเองบท
อ่าเดี๋ยว
อ๋อ
คืออย่างตัวมะดำเองกับแน็กมันไม่ใช่แบบเพิ่งห้าปีสิบปีอะเนาะ
มันนาน
มะดำว่าตั้งแต่อายุแน็กสิบเอ็ดสิบสองอะ
เออ อ่า
อืม
อย่างเคสนี้ก็คือรอเวลาให้เขาออกมาเอง
มะดำว่ารอน้องออกมาพูดดีกว่าใช่ป่ะเพราะว่ามะดำว่าทุกคนเขาก็มีปัญหา
อืม
ไม่รู้ไม่รู้ใช่ปัญหาหรือเปล่าถูกต้องป่ะแต่เป็นปัญหาระหว่างที่เขาเคยไปทำทำงานด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้มากกว่า
แต่บางคนจะแบบอาจจะมองว่าเอ้ยมดดำเข้าข้างฝั่งปูฝั่งอะไรมากกว่าแน็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเรามองเรากลัวไหม
ฮะเข้าข้างฝั่งปู อ๋อไม่มีทางอะค่ะไม่ไม่กลัวเพราะว่ามันมันตัวเราไม่ได้เป็นตัวตัดสินอะไรอยู่แล้วถูกต้องไหมเพราะทุกอย่างมันก็
ว่าคนจะเข้าใจว่าแบบ อ่าอ่า
เหมือนกับว่า เรารู้จักเพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่แน็กทำงานกับปู
อืม
ก็ต้องติดต่อผ่านงานปูอยู่แล้ว
อ่า เราก็เลยคุยกับเยอะกว่า
อืมปูก็เคยทำงาน
อ่า
ด้วยกันกับเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่มีใครเข้าข้างฝั่งไหนมากกว่ากันเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเราอะถูกต้องไหมล่ะเป็นเรื่องของเขาอะ
แต่เป็นตัวกลางได้ใช่ไหมถ้าเกิดสมมติว่าจะเชื่อม
อ่ะ
เป็นกาวใจอย่างเงี้ยได้ไหม
เชื่อมกันเออไม่รู้ไม่รู้
คงไม่ต้องกล่าวถึงเวลาเขาไม่นำว่าถึงเวลาเขาพูดเขาเองได้
เออ
ถูกต้องป่ะเพราะว่าเอาจริงคือปูเองก็ทำงานกับพี่สาวน้องแน็กใช่ไหมล่ะ
ใช่
เขาก็ยิ่งใกล้กว่าเราหรือเปล่า
อืม
อย่างอย่างทั้งสองฝ่ายออกมาแถลงแล้วมันสวนทางอ่ะพี่มดครับมันมัน
ถูกป่ะ
ให้ข้อมูลมันไม่ตรงกัน
ยังไง อ่าข้อมูลมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย
น้องแน็กยังไม่ได้แถลงเนาะ
ไอไอที่
ไลฟ์สั้นๆน่ะเขาออกมาโพสต์สั้นๆน่ะ
อ่าที่โพสต์
เขาโพสต์ว่าไงคะ
ก็บอกว่าเป็นเรื่องของชี้แจงเรื่อง ยอมรับว่ามีปัญหากันจริงแยกกันจริงเรื่องเงินเรื่อง
เรื่องภาษี
เรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ภาษีที่ต้องเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออก็เรื่องภาษีก็ต่างคนก็ต้องก็เรื่องของเขาอะมั้งคะเพราะว่าตอนที่เขาทำธุรกิจเราก็ไม่ได้ไปได้อะไรเขาเราก็ถือเป็นลูกค้าคนหนึ่งอะเนาะ
อืม
ที่แบบว่าให้น้องไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยคงไม่ไม่ไม่ได้เป็น โอ้
เพราะตอนนี้มีข่าว
เราไม่ได้พ่อไม่ใช่แม่
แล้วตอบไม่ไปพี่มดตอบไม่ถูกแล้ว
จริง มาไม่ใช่พ่อคือเอาจริง
ค่ะ
อย่างเดียวเลยคือก็ต้องรอฟังน้องว่าน้อง
อ่า เออ
แน็กแน็กพร้อมที่จะพูดเมื่อไหร่มากกว่าเพราะว่าคนคนนี้มันรับรองเลยว่า
อ่า เออ
จิตใจเขาอะไม่เป็นคนจิตใจดีอะ
อ่าใช่
กล้าพูดได้เลยว่าแน็กเป็นคนที่จิตใจดีมากแล้วก็อย่างที่สองคือ
อ่า
มันไม่ได้เป็นคนที่ออกมาพูดอะไรเรื่อยเปื่อยอะถูกต้องป่ะ
อ่าอ่า แต่คือ
อย่างแน็กถ้าสมมติที่สุดจริงมันเชื่อว่าแน็กออก
แต่คือช่วงช่วงหลังแน็กจะโดนแบบหลายๆเรื่องอย่างเงี้ยพี่มดในฐานะที่เราเป็น คนสนิทนะเนาะ
ก็ติดต่อไม่ได้จะให้กำลังใจยังไงอะ
<laughs> ไม่รู้จะแนะนำยังไงด้วย
แต่แต่แต่ว่า
จริง
เออ
ยืนยันนะคนคนถล่มแน็กเยอะอย่างเงี้ยพี่มดยืนยันได้ว่าจริงๆแล้วแน็กเขาก็มีมุมที่แบบว่า
เออ
มันมันว่าอ๋อ เขาเป็นมุมที่แบบว่าเราเข้าไม่ถึงแน่ๆแล้วก็
เออ
อ่า
แล้วกล้าการันตีว่าแน็กไม่ไม่ได้เป็นคนที่คิดร้ายกับใคร
อ่า
แต่เขามีโลกของเขาอะ
อืม
เขาไปมีมีเขามีโลกที่สามารถแบบว่า
มีสเปซอย่างเงี้ยเหรอพี่มดเออสุดๆอ่า
โอ้โห มดดำกับเขาคือ ทะเลาะกันมาหนักกว่านี้เยอะแล้วค่ะ
อืม
อย่างเช่นวันหนึ่งคือแบบโอ้โหดาราประเทศจีนเอาเงินมาเพื่อที่เอาไอ้แน็กเล่นหนังแบบว่าเอาเงินมาอยู่นะอีแน็ก
อ่าอ่า ไม่ไม่เล่น
เงินเป็นสิบสิบละแล้วย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วด้วยนะเงินเป็นสิบสิบละผมไม่ไปครับเอาอีนี่แล้วกูคุยมาตั้งนานมึงไม่ไปเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ซึ่ง เขามีอะไรที่ ที่
เข้าไม่ถึงใช่ไหมไม่เข้าใจ
เขาไม่ถึง
เขาเป็นตัวเขาเอง
เป็นตัวของเขาเอง
ยิ่งกว่าเข้าไม่ถึงอีก
เขาเข้าไม่เห็นเหรอครับแม่
แต่แต่ยืนยันว่า เออ
มันสามารถอยู่กับหมากับแมวได้อะแต่มันไม่สามารถตอบไลน์มดดำได้อะ
เออ
เพราะว่าตอนนี้มันบานปลายถึงขั้นมีข่าวว่าจะฟ้องพี่สาวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงเหรอ
มันบานปลายไปเยอะมากเลย
มองว่าอย่างเดียวต้องต้องรอแน็กออกมาพูด
อืม
พวกเราอาจจะฟังเพราะว่าพี่ปูมันออกมาแถลงข่าวของมันแล้วใช่ไหมล่ะ
ชี้แจงละ
พี่ปูมันออกแถลงข่าวทาง Facebook
อืม
ก็แต่แน็กเขาก็ยังไม่เคยออกมาพูดอะไรหรือเปล่าถูกไหมล่ะเราก็ต้องรอฟังทางแน็กด้วยแล้วจริงๆแล้วมันเป็น มันเป็นปัญหาคนเคยร่วมงาน
อืม
คนเคยร่วมงานกันมาเนาะ
อืมแต่เราก็ไม่ไม่คงไม่อยากให้มันใหญ่โตเนาะพี่มด
ไม่มีใครอยากให้ใหญ่โตร่วมเชื่อว่า
ก็อยากหาทางให้เขามีทางออกที่ดี
อยากให้ ลงที่ดี
เราหาทางออกให้ตัวเราเองก่อนดีกว่าไหมอย่างแรกคือติดต่อเขาให้ได้ก่อนยอมรับที่ติดต่อไม่ได้ที่จะโทรหาแม่เออว่ะลืมไปปกติก็
ติดต่อมาออกแฉบ้างไหมคะ
ตอนแรกติดต่อมาค่ะตอนแรกจริงๆก็เขาก็แต่ตัวเขาเองเวลาแน็กพูดว่าเขาไม่รับงานอ่ะ
อืม อ่า
คือไม่รับจริงๆนะ
คือไม่รับจริงๆอืม
คือไม่ใช่แบบไม่รับงานแอปแอปนะ
เออไม่รับจริง
คือไม่รับคือเอาเงินไปก็แค่นั้นแหละจริงๆ
อืม
เขาไม่รับจริงๆนะ
อืม
คืออย่างเนี้ยอย่างตัวที่มันเออติดต่อไปเนี่ย
ๆอืม
เป็นของบริษัทใหญ่ เอเจนซี่ใหญ่เลยอ่ะ
อืม
จ้างไลฟ์หลักล้านนะเขาไม่รับก็ยังไม่ตอบอ่ะขนาดเราเขียนไปแน็ก งานไม่ใช่หลักแสนนะ
อ่า
งานหลักใหญ่นะรับหน่อยไหมอะไรเงี้ยมันยังไม่ตอบเลยเอ้าจะนับภาษาแล้วลองเป็นเราสามแสนเราก็รีบรับแล้วเนาะ
ถ้าบอกผ่านพี่แน็กได้ค่ะ
อะไร
ผ่านตรงนี้ค่ะพี่แน็ก
บอกผ่านสื่อเผื่อแน็กได้ดู
รับสายรับสาย
เพื่อนเพื่อน
ให้
ใหม่ไหม
แล้วใส่หน่อย
บำพา
เพื่อนเพื่อนแน็กฟังพี่มดอยู่ตอนนี้
รับสายเออ
มาออกแฉหน่อย
ก็คือเป็นกำลังใจให้น้อง ออกแฉน่าจะมาอยู่แล้วค่ะแต่คราวนี้เขาจะมาเมื่อไหร่แค่นั้นแหละเพราะตัวเวลาที่มดดำโทรไปทีเดียวเขาก็
อ่า อ่า
เป็นเขาน่าจะเป็นดาราที่มาออกแฉบ่อยที่สุดแล้วมั้งคะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
แต่นี่จริงๆยอมรับตรงๆว่า ห้าเดือนหกเดือนมันติดต่อไม่ได้เลย
ก็เดี๋ยวรอเวลาเขาเอง
ตอบไม่ได้โทรไปก็
ติดต่อโทรไปละส่วนใหญ่เราไลน์ไง
ไม่ได้ อ๋อค่ะ
อืม ก็ไม่ตอบถ้าสมมติเรารู้ว่าถ้าสมมติไลน์ไม่ตอบโทรไปก็ไม่รับอยู่ดีอ่ะ
อืม
บอกผ่านสื่อเลย
คิดถึงน้องจบ
อ๋อ
ก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะก็อย่างที่บอกอยากให้คนฟัง
เออ อ่า
รอฟังจากปากแน็กดีกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปคิดกันเองแล้วก็ยังมั่นใจในตอนนี้ว่า แน็กไม่ได้เป็นคนที่ร้าย
อืม
อืม
แล้วเป็นคนที่จิตใจโคตรดีด้วยซ้ำไปแ
อืม
ค่ะ
ต่ขณะเดียวกันโลกส่วนตัวของเขาอะ เขาก็ ที่ไม่มีใครเข้าถึงได้อะเนาะ
อืม
อ่า
โอเคค่ะอีกเรื่องค่ะพี่มด
โอเค อีกเรื่องหนึ่งเห็นไปคอมเมนต์ในโพสต์ของพี่อั๋นเรื่องแบบ
อืม
มิน
สงสารเห็นใจพี่แซมนะอะไรเงี้ยเรื่องคดีที่เพิ่ง
แซมอ่า อืม
ตัดสินซึ่งเอ่อสั่งไม่ฟ้องไปเรามองไม่เรามีมองเออเรามีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
ไม่มาคุยกับพี่อั๋นอยู่แล้วฮะมอง มองไม่มีอะไรอะฮะก็คือเอาง่ายๆคือดีใจกับพี่แซมดีใจกับมีนเนาะ
เออ
ก็ไม่มีอะไรอะ
มันตอนนี้มันเป็นการถกตอนนี้มันเป็นการถกกันพี่มดว่าการเข้าไปอยู่ก่อนที่จะตัดสินกับการที่แบบว่า
ให้ประกันตัวออกมาสู้
เอออะไรอย่างเงี้ยมัน
ไม่หรอกมันก็ต้องรวมพูดถึงภาพรวมอ่ะ
คดี
อ่า
เพราะณวันนี้แล้วถ้าสมมติวันหนึ่ง
ค่ะ
อย่างตอนนั้นมันก็คิดว่าช่องวันก็ตัดสินใจทำถูกนะที่แบบว่าไม่
ออนละครต่อ
ไม่ ที่ยังออนละครต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ววันนี้ไม่ใช่เฉพาะเออพี่แซมอย่างตัวมดดำเองกับพี่แซมอย่างเงี้ย
อืม
มดดำว่าสนิทมันเป็นคนที่สนิทกับพี่แซมอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่มีนอาจจะไม่ได้สนิทนะคะ
อืม
ก็ มั่มเชื่อว่าวันที่ตกใจ
อืม
ตกใจอยู่แล้วแล้วก็ เฮ้ยเหรอพี่แซมแบบว่าอย่างที่พิมพ์ไปคือประคองชีวิตมาทั้งชีวิตแล้วต้องมาโดนเรื่องอะไรอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองค่ะแต่ก็มันก็ต้องกลับไปพูดกันใหม่ว่า
อืม อ่า
วันนี้เขาก็ยังไม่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 พ้นเต็มตัวก็ต้องรออีกสามสิบวันถูกต้องไหมล่ะ
ใช่ก็ต้องรออ่าใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ใช่อะไรอะค่ะก็ดีใจเวลาที่แบบเห็นเห็นใบเตยเห็นพิงกี้คนรู้จักเราอะ
คนรู้จักอ่า
เหมือนเราแสดงความเห็นในฐานะคนสนิท
อ่า
อืมแค่นั้นเองไม่เคยมีอะไรมากกว่านั้นเลยค่ะ
ทั่วไป
ตอนนี้มีโอกาสได้ให้กำลังใจพี่แซมทักไป
พี่มดดำ
ยังไม่ได้ทักเลยค่ะ
อืม
อ๋อยังยังไม่ได้ไม่ได้มีการคุยส่วนตัว
ยังเลยค่ะมาว่าเขาน่าจะอยากจะอยู่กับครอบครัวเขามากกว่าเนาะ
พี่มดดำมองเรื่องของโอกาสยังไงบ้างคะสำหรับเคส
มันว่ามันต้องการทบทวนอ่ะบางทีคนเราวันนี้คือ เออเวลาเขาโดนทีอ่ะเรามันเชื่อว่านักข่าวเองก็
เข้าใจ
ก็ซึมอ่ะถูกต้องไหมอ่ะคนที่ถามมาดำอยู่ก็ก็ซึมแล้วก็ตกใจถูกต้องไหมแต่วันนี้เราก็โล่งใจดีใจที่เขาเออเขาออกมาอย่างน้อยเราก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ย
อืม